บายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าเนาะ หลายผู้หลายคนก็ถามหาน้องดำเนาะ FC น้องดำบ่ได้เห็นเหิงเลย มาเลยพี่น้อง น้องดำมาแล้ว งัวเฮาก็ถึงข้าวอีก นัวๆอีก โอ้ย หลายผู้หลายคนก็ถามหาน้องสาวหล่าคือกัน
ถามหาเฮ็ดหยัง
อ้าว ถามหาว่าหลกหญ้าแล้วแล้วบ่ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง
เป็นอันใด เป็นอันใดคือหลกหญ้า
คือจังนี้เด้
เป็นคือจังหญ้าหลายคู่ไฮ่เนาะ ดูอีหลี ง่ายอยู่เฮ้ย
งัวนะ ไปแข่งงัวเขานะ
ลักอันหลกง่ายอยู่
ลกมาลกของลก
อ๋อ แสดงว่าหลกยากพี่น้อง เฮาบ่ลง ไป ไปทางพี้ดีกว่า
ไปแข่งงัวเขา
เดี๋ยวจังมาทักทายน้องดำพี่น้องเอ้ย ไปจัดการธุระหน่อยหนึ่งก่อน หลายผู้หลายคนก็ถามหาน้องดำเนาะ มาเลย โอ้ย บ่ใช่ว่าพี่น้องเอ้ย คนมันปี 2021 มาปึ๊บ หลกหญ้าปั๊บ ใกล้สิแล้วแล้วเฮ้ย มันคือไวอีแท้
สบายดีป้าลุง
แล้วแล้วดำนา
แล้วแล้ว
เออ
ยังหักยังเคิ่งหนึ่ง
มันคือเฮ็ดนาหลายแท้
เฮ็ดนาหลายจึงได้กินข้าวหลาย
โอ้ย คือบ่เห็นใหญ่ซะ
กินข้าวบ่หลายก็เลยบ่ใหญ่
เน่ ว่าเลยเฮ็ดนาหลายยังได้กินข้าวหลาย เพราะว่ากินข้าวบ่หลาย ตกลงกินหรือบ่กินเดี๋ยวนี้
บ่กิน
โอ้ย บ่กิน
บ่อยากเลย
บ่กินแล้วบ่ต้องเฮ็ดนา
เฮ็ดว่า
เฮ็ดไปเฮ็ดหยัง ข้าวนำก็บ่กิน
เอาเงิน
เฮ็ดเอาเงิน คือสิได้เงินเฮ็ดนา
ขายข้าว มันบ่กินข้าว ขายข้าว เออ
พี่น้องหลายผู้หลายคน ปีนี้ไม่เห็นน้องดำหาเห็ดกับเขยหล่าเลย น้องดำ น้องดำดำนาพี่น้อง แล้วเฮาก็บ่ได้ซอยจักเทื่อ บ่ได้ไปซอย บ่มีเวลาไปเลยเดี๋ยวนี้ ถิ่มให้มันวิดเด้เฮ้ย คาแต่งัวแต่ควายพี่น้องเอ้ย ถิ่มให้มันวิด ถิ่มให้มันวิด ไฮ่เท่าใดอันน้องสาวหล่าจ้างนะ
20 บาทได้ หรือจะ 3 ก็ได้
ไฮ่ละ 20 บาทบ่นี่
เอาได้เฮาหนึ่งเฮาก็นั่งโลด
ได้ไฮ่หนึ่ง 20 บาทแล้วพอแล้วเนาะ เอาไปยังหลายเนาะ
หลาย 5,000
เออ ได้น้ำมันรถ 5,000 ใครยุ่มบ่หลายแห่งโตเนาะ หลกแต่หญ้าอันสีขาวนะบ่
นี่ นี่ นี่กก
เออ หลกแต่หญ้าฮากข้าวปุ้น
หญ้าฮากข้าวปุ้น
จัดไป จัดไป
อย่าเอา
ไฮ่ละ 20 บาท เหมาเอามันหมดกู้ไฮ่แล้วเป็นหยัง นามีอยู่ประมาณ
พัน
ประมาณ
100 กว่าไฮ่ บ่ฮอดดอก
70-80 ไฮ่
ป้ามันกะบ่หลกบ่ไหวแล้ว
โห มันก็ได้หลายแล้ว 10 ไฮ่ก็ได้เลย 200
พอดีเลยโทรศัพท์
80 ไฮ่ก็โห ได้หลายพันนะฮะ เอาแล้วมื้อหนึ่งหาเงินมื้อละพัน
มื้อหนึ่งหาเงินมื้อละพัน
เอ้ย
หาไฮ่ก็ 100
หาไฮ่ก็ 100 เอ้ย 10 ไฮ่ก็ 200
โอ้ย
80 ไฮ่ก็ 1,600 เออ คันอัน 80 ไฮ่นะ คันหลกหมดนะ สิให้อยู่ 2,600
โอ้ย บ่ไหวเด้อ
เออ
บ่ไหวยอมเลยเฮา
บ่อยากได้บ่
ยอมเว้ย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ข้าวเพล ข้าวเพล ข้าวเพลน่ะบ่ได้กิน
บ่อยาก กินแต่ข้าวเช้า
ข้าวเช้ากะกินแบบข้าวเช้าข้าวเช้า
พุ้นนะ พี่น้องชมบ่ใหญ่น้องดำนะ ข้าวเพลก็บ่กิน ข้าวเช้าก็กินสองสามคำ โอ้ย มันก็บ่ใหญ่แล้ว เป็นหยังคือบ่อยาก
ได้มาถึงไฮ่เด้
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ โอ้ ยังบ่เคิง ก็ได้ยังบ่เคิง
โอ้ย บ่เคิงเกิน
มันก็ได้ 5 บาทตอนนี้
อย่าน้อย อย่าน้อย
ก็ดีตัว อย่างน้อยมันยังได้หลาย รอให้นี้แล้วก็ลงไฮ่อื่นอีก
ว่าให้ยอมบ่ได้ให้ยอมโลดหลาย
โตก็หาไฮ่น้อยๆ เฮ้ย ให้ได้น้อยๆ แล้วก็หลก มันจั่งได้หลายไว ไฮ่หลายก็บ่หลก ไฮ่หลายก็ไฮ่ละ 40 บาทเฮ้ย
แท้แล้วย่างมาแต่ด้นๆ เลยนะเนี่ย
ไปอยู่ไสนี่
พ่อไม่ใคร
เออ อยู่ในเถียงคล้ายๆ นี้
นั่ง
นั่งเล่นอีหยัง ว่าอยู่ แล้วมื้อนี้นาท่งนี่นะ
แล้วว่า
เออ เดี๋ยวมื้อนี้พักผ่อนบ่
พอแล้ว มื้ออื่นไปต่อ
มื้ออื่นไปดำนาท่งอื่นอีก ทางหลังนะเอาพร้อมทางหลังฮะ อิหยังตัวเดียวบางอย่าง หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วอู้เช็ด
โอ้ยเรียบร้อยใช่ยังบักละลาย
แล้ว
เดี๋ยวเฮา ถ่ายคลิปให้พี่น้องแล้วเฮาจังสิลงไปโลกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือตั้งขาตั้งกล้องมาเนาะบ่ได้ตั้งใจว่าสิ ถ่ายคลิปนะเพราะว่าสิมาโลกอยู่แต่บ่ได้ตั้งใจไปแล้วพอดีเห็นน้องดำมา ก็เลยพี่น้องหลายผู้หลายคนก็อยากเห็นเนาะ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเพิ่นให้หน้าให้ตาไปใส่เฮ็ดปวกก็ได้กินอยู่บ่ดำ
กินอยู่
มาหาเองบ่หรือแม่มาหา
บางมือเขาหาบางมือก็แม่หา
แถวหม่องเคยเฮาเอานั่นแหละเนาะ ยังหม่องนึงผู้เฮาบ่ได้มันยังบ่ออกนะดำ
นี่ใจ
ในกกสมพอนั่นแหละแต่ว่าบ่แม่นกอไผ่ได้คันกอไผ่นะเขาเอามุนหมดแล้ว
โอ้ยไปเฮ็ดปวกเน่า
หม่องเฮาเก็บนะเด้ปีนี้ไปจอบเท่าใดก็บ่เห็นเลยก็เลยบ่ได้ไปเลย
อยู่ที่ใจวะ
หม่องเฮาไปเลี้ยงควายแล้วเฮาเอาเด้เอาเก็บใส่ขวดใส่หยังนะ ปีนี้มันยังบ่ออกเลย
จอบสองจอบสองนะ
มันบ่ออกเลยปีนี้ เฮาคือบ่พ้อกันเวลาไปหาเห็ดนะ
ฮะ
คือบ่พ้อกันเวลาไปหาเห็ด
ก็อยู่
พ้อหยัง
พ่อแต่อัน บ่เจ้าหาเห็ด
บ่แล้วเฮานี่คือบ่พ้อกันโตกับเฮานี่เวลาไปหาเห็ดนะคือบ่เจอกัน
ยักจะหล่อไปเฮาก็หล่อไปก็บ่ได้ไกลดอกเท่าใกล้
คือกันนั่นแหละ
มันถ้าไปใกล้แม่หล่อฮอดที่
ได้เยอะ
ก็ได้
ได้4-5 โลบ่
มาโลไป
เอาไปเฮ็ดอันใดกิน
หนึ่งเบิดอะไรกันหนึ่ง เบิดน่ะก็แกง
มีแต่หนึ่งกับแกงแล้วเนาะ มันออกลายแถวเฮาในปีนี้เนาะ
ปีนี้บ่คล้องบัดนี้ ได้กิน ไปหาแถวเก่านะ ได้กิน
บ่ได้กินแล้วตอนนี้มันดับมันบ่แม่นอันนั้นมันมืดเลยเฮ้ย
ยัง
คันบ่อีกเกี่ยวใกล้สิเกี่ยวข้าวพุ่นมันจะสิออกใหม่
ยังได้บ่ที่เขาไปหากันยังได้
หามื้อใด
เมื่อวานก็ยังได้
แถวเก่านะ ได้หลายบ่
ก็บ่หลายพอได้แกงกิน
วานนี้เฮาไปหา ก็ได้อยู่เฮาก็ได้ พอได้กินคือกันแถวเก่านั่นแหละ
หายามมื้อเช้านี่
ยามกลางคืนมากับไผเยื้องแซวๆเนาะ เฮาก็ไปเยื้องเทื่อนึง
ได้ตัวนึง ได้กันบ่ได้ได้ใกล้นี่ใกล้ใกล้ใกล้นึง
ได้ใกล้ๆนึงเฮาเฮ็ด มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ ดำนาแล้วนึกว่าสิแล้ว บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ยังได้หลกหญ้าต่อ โอ้ ทางผู้น้องสาวหล่าหลกอยู่ทางนั้น คิดว่าสิแล้ว หือ หญ้าเพียบ บ่ได้ว่าแต่นาเฮา นาไผก็มีแต่หญ้าเต็มอยู่ จนเหลียวหาบ่เห็น อยากเห็นข้าว แต่ว่านาเฮาแล้วสิหญ้าหลายกว่าหมู่
อันนี้มันเหลืองเลยให้
โอ้
กกคอ
โอ้ย มันบ่ได้เหลืองแล้ว มันจนสีแดงแล้ว
มันจะสิสุก
ว่าสิเอาปุ๋ยมาใส่มื้อใดก็บ่ได้เอาใส่ ย่านฝนตกแฮง ย่านมันพัดไป
พัดไปเลยเสียปุ๋ย
ก็เสียปุ๋ยนั่นแหละ เฮาจั่งบ่ทันเอามา เดี๋ยวมาดูเฮ้ย โอเค อ่ะ เคิ่งแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแหละ
ว่าแต่น่ะบ่ได้มีหญ้าได้
โอ้ย มา
มีกระด้ามสองกกสามกก
โอ้ย เฮาว่าหลายโพด หลายกว่าทางในอีกดำ เออ บ่มี บ่มี ลำละกกสองกกคือว่านั่นแหละ มีแต่แถวตอนหลกนั่นแหละ ผู้มันหลายนะ
เอาเบิ่งแล้วมันบ่เห็นต้นหญ้า
จัดไป จัดไป โอเค พี่น้อง สิได้ลงหลกหญ้าซอยน้องดำนั่นแหละ อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี